สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมเห็ดนะคะ เห็ดยูคาค่ะ ได้มาเยอะแยะเลยนะคะ ว้าย น้องมายอย่าจับนะคะ มันขมค่ะ ขมค่ะ น้องมาย เห็ดยูคาค่ะ เด็กน้อยก็อยากจับนะคะ อ้าย ขม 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 ต้องต้มก่อนถึงจะกินได้ค่ะ เออ ขมค่ะ ไหนไหน น้อง เออ
ไหน
ไหน นี่เห็ด เห็ด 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 เนี่ยเห็ด ทำอะไรคะ จ้า เออ อาเสื้อทำอะไรคะ นี่มาดูเห็ดแล้วค่ะ เห็ดเยอะแยะเลยค่ะ เห็ดยูคาค่ะ โอ้ย เห็ด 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 ขม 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 ต้องต้มก่อนค่ะ ถึงจะกินได้ค่ะ เห็ดจ้า ไหนบอกพูดเห็ดสิ เห็ด เห็ด พูดเห็ดสิคะ คนนี้เหรอที่เก็บเห็ดมา คนนี้นะ น้องมายใช่ไหม เก็บเห็ดมาใช่ไหมคะ